โอเคครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง JohnnyBoyTV อีกแล้วนะครับผมกับการอัปเดตประจำสัปดาห์กับเกม Night Crows นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับว่ามีอัปเดตอะไรกันบ้างนะครับผม นะฮะก็เริ่มต้นด้วยอีเวนต์ใหม่ทั้งหมดนะครับ สิบสี่ รายการนะครับผมแล้วก็อย่างที่กล่าวไปนะครับว่า ดัน Epic Dungeon มาแล้วนะครับผมแล้วก็เพิ่ม เอ็น พี ซี ผู้รักษานะครับมีชุดเกราะในตำนานใหม่ มีสัตว์ขี่ใหม่นะครับผมแล้วก็ Party Dungeon ซีซั่นสี่นะฮะจะเริ่มใหม่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอ่าตัวกิจกรรมก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะฮะผมก็จะเป็นกิจกรรมการเช็คชื่อนะครับผม นะฮะก็จะเช็คชื่อสนับสนุนการอัญเชิญของเคียวเมนนะฮะ ซึ่งกลายเป็นว่า สี่ร้อย วันไม่มีนะครับผมแต่กลายเป็นว่ามีแจกเป็น อ่า skin นะครับผมเป็นรายในของเช็คชื่อนะครับผม ก็นิดหน่อยๆนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดู mission อื่นนะครับผม <coughs> ส่วนที่สองก็เป็นกิจกรรม mission นะครับผมอย่างที่ ทุกครั้งนะครับผมก็คือตัวละครสามารถเข้าร่วมได้หนึ่งครั้งต่อตัวละครนะฮะ ก็จะมีกิจกรรมสนับสนุนของโรอาน่านะครับผมก็จะเป็นพวกเช็คชื่อกิลนะฮะ raid boss นะครับผมบันทึกผู้คืนหมาป่าแดงนะครับผมใครทำ quest guild ทำอะไรไว้ก็เก็บไว้ก่อนนะค่อยยัดสมุดพรุ่งนี้ดีกว่านะครับแล้วก็แน่นอนฮะเช็คชื่อกิลนะฮะห้าทุ่มวันนี้ก็พยายามอย่ากดแล้วกันนะผม <laughs> ไปกดอีกทีหลังเซิร์ฟเปิดนะครับผม โอเคอันที่สองนะครับผมก็จะเป็นอ่า mission สนับสนุนการเสริมพลังสำหรับสมาชิกกิลชั้นเยี่ยมนะฮะก็คือ เสร็จสิ้นคำสั่งกิลทั้งหมด เก้าสิบ ครั้งนะครับผม แล้วก็จะได้กล่องเลือกหินประดิษฐ์ส่องสว่างนะฮะ อ่าแล้วของรางวัลอื่นๆมากมายตามนี้เลยฮะมีพวก ตีบวก artifact อะไรด้วยนะฮะหินประดิษฐ์อ่าสุ่มออฟ artifact นะฮะผม ข้อสามนะครับผมก็จะเป็น mission สำหรับอ่าเสร็จสิ้น quest รายวันนะครับผมสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ quest นะก็วันละ สามสิบ อยู่แล้วเนาะก็คือประมาณอ่า สามสี่ วันนะฮะแล้วคุณก็จะได้ห่อเหรียญกิลนะ ในครั้งนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับคำสั่งกิลแต้มกิลทั้งหลายนะที่แจกเยอะขึ้นนะครับผม แล้วก็สนับสนุนเหรียญกิลขั้นสูงนะอันนี้ก็ต้องหาห่อกิลมาใช้นะครับผมห่อเหรียญกิลนะฮะ โอ้ถ้ารวมๆนี่ได้เยอะเลยนะเนี่ยเกือบแสนเลยนะฮะนะห้าหมื่นหกหมื่นนะฮะโอ้ โหเยอะอยู่นะครับผม แล้วก็แน่นอนนะก็มีสัตว์ขี่มาใหม่ก็จะมีคำสั่งอัญเชิญและผสมนะฮะ ก็คือกาชานั่นเองนะครับผม ทั้งอัญเชิญและก็ผสมนะฮะอัญเชิญรอบนี้โอ้โหสองร้อยนะครับผมในการอัญเชิญสีเขียวนะครับผม แล้วก็รางวัลสุดท้ายก็เป็นเจิดจ้าพบคร่ำนะครับผมก็จะเป็นอ่าลุ้นม่วงทองนะครับผม แล้วก็ตามมาด้วยอ่าต่อไปนี้คือมันไม่ใช่ชุดเล็กแล้วนะฮะมันกลายเป็นคำสั่งชุดใหญ่คุณภาพสูงนะครับผม ก็คือจำนวนมันเพิ่มขึ้นนะครับผมจากครั้งก่อนๆเลยนะฮะก็คือคุณต้องหาเปิดอ่าหาหายากสองร้อยครั้งนะฮะอันนี้ทั้งเปิดทั้งอ่ารับจากการผสม นะครับผม แล้วก็ได้ตั๋วท้าทายอัญเชิญพาหนะ ตำนานนะครับผมซึ่งอันนี้จะไม่เหมือนกับอันนี้นะครับส่วนใครงงว่ามันคืออะไรนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมเดี๋ยวก็ มีกิจกรรมสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น mission อันนี้นะฮะสนับสนุนยกระดับ เป็นกล่องเลือกลูกแก้วนะฮะอ่า นะครับผม ก็คือเปิดลูกแก้วแล้วก็สร้างโคมไฟพวกนี้เนาะแล้วก็จะเป็นรางวัลสุดท้ายจะเป็นตั๋วท้าทายอัญเชิญพาหนะตำนานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในเกมทีเดียวเลยแล้วกันนะครับผมว่ามันคืออะไรกันบ้างนะฮะ โอเคครับผมก็ถ้าในส่วนของตั๋วท้าทายอัญเชิญพาหนะตำนานนะครับผมมันก็คือ ใบนี้ นะฮะ ซึ่งใบนี้คือยังไงไม่ใช่การันตีทองนะครับผมแต่เป็นเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะกันนะฮะที่เรียกว่าเรียกว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะออกทองนะฮะมีโอกาสออกทองและ แปดสิบห้า เป็น สีม่วงนะครับผมส่วนกล่องเลื่อนลูกแก้วนั้นคืออะไรนะฮะกล่องเลื่อนลูกแก้วก็คือตัวนี้ นะครับ อ่ากล่องเลื่อนลูกแก้วนะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้เลยเปิดทั้งหมดห้าสิบครั้งนะครับผม อ่าซึ่งมันมีในนี้ด้วยเนาะเป็น part ที่ ขายอยู่แล้วก็อยู่ในนี้ก็จะมีด้วยนะฮะก็คือใช้ลูกไฟเนาะ แลกได้สูงสุดสามครั้งนะครับผม อ่าได้ได้สิบห้ากล่อง นะฮะ ส่วนอันสุดท้ายก็คือลูกไฟเนี่ยแหละฮะที่เราเอาไปสร้างนะครับผม อ่าแป๊บนึงฮะจะเป็นตัวนี้ อ้าวไม่ใช่วัตถุดิบสร้างนะฮะอ่า ใน quest ที่บอกว่าสร้างโคมไฟที่มีเปลวไฟนะฮะ ก็คืออันไหนก็ได้นะฮะหนึ่งอันนะครับผม ก็จะเสร็จสิ้นหนึ่ง quest นะครับผมประมาณนี้ฮะ อ่า นะครับก็คือ quest ตรงนี้นะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปดู quest ต่อไปนะ อันนี้จะอ่าต่อได้อันนี้เลยนะครับก็กิจกรรมคำสั่งกิวนะครับมาแล้วนะฮะตามที่คาดเนาะว่ายังไงก็ต้องมีกิจกรรมแบบนี้มาเพื่อดันเลเวลกิลด้วยเพื่อรองรับอ่า content ในอนาคตเกี่ยวกับอ่าบอสกิลบอส dungeon guild ที่จะเข้ามาเพิ่มนะฮะ เพราะว่าต้องอัพเลเวลกิลให้ถึงเวลสิบนะครับผม ก็ตามเดิมนะครับผมก็กำจัด monster เก้าสิบเก้า ตัวนะฮะ แล้วก็ได้เหรียญกิลเพิ่มด้วย quest ละห้าร้อยนะฮะ ใครดองอ่าคำสั่งกิลไว้ก็เวลานี้มาถึงแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมเฉพาะของ bootcamp นะครับผม bootcamp ก็จะมีเช็คชื่อเหมือนกันนะฮะแต่จะเป็นพาพลัสกับโมริออนเนาะอืม แล้วก็เป็น mission นะครับผมลง dungeon party นะฮะ ลองตีบวก artifact นะครับผม อ่า แล้วก็เสริมพลัง artifact ทั้งหลายนะฮะ แล้วก็จะได้กล่องเลือก artifact บวกหกด้วยนะ ทั้งหนึ่งและสองนะครับผม อืม แล้วก็จะมีอ่าในส่วนของกาชาพาหนะนะครับ หรือสัตว์ขี่นะครับผม เป็นรางวัลอ่าขั้นต้นเนาะอ่าใช้จำนวนน้อยหน่อยนะฮะ แล้วก็มีแบบเป็นชุดแบบว่าเท่ากับเซิร์ฟหลักดีกว่านะ เออนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นสนับสนุนการสร้างชำนาญนะครับผมเพื่อช่างฝีมือเนาะก็คือตี monster นะฮะ ก็ได้กล่องเลือกวัตถุดิบของเขียวของขาวนะครับผม อ่าในส่วนของกิจกรรมก็จะมีทั้งหมดประมาณเท่านี้นะครับผม ส่วน dungeon อ่า Epic นะฮะก็มีข้อมูลค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนิดนึงนะครับผมนี่มาจากเซิร์ฟเกาหลีเนาะก็อย่างที่ทราบนะฮะมันจะเป็นพวกอันนี้นะฮะก็พูดเร็วๆแล้วกันนะครับผมยังไม่ได้เจาะลึกเพราะว่าหนึ่งคือไม่ทราบว่าพอเข้า global นะจะเหมือนกันมากน้อยแค่ไหนนะฮะแต่ที่หลักๆก็คือจะมีก็คือว่าอาจจะมีการเพิ่ม skill ใหม่มาด้วยนะครับผมก็ใครตุนอะไรไว้ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับผมว่าอ่าในการเพิ่ม skill มาใหม่เนี่ยมันจะต้องมีการสร้างอ่าต้นน้ำทองนะครับผมซึ่งมันก็จะมีวัตถุดิบในการสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นโมเลออนเอยต้นน้ำน้ำเงินเอยนะฮะผมที่จะต้องใช้นะครับผมแล้วก็ต้นน้ำม่วงนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีแล้วก็พอมาถึงในตรงนี้ก็เลยจะมาเสริมในส่วนของข้อสี่นะฮะที่จะเพิ่มชุดเกราะระดับตำนานนะครับ ก็คือสีทองนะครับผมก็จะมีอะไรบ้างก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกางเกงนะครับ เป็นรองเท้านะครับผมที่จะเพิ่มเข้ามานะฮะแล้วก็นี่เป็นวัตถุดิบนะครับผมซึ่งอัตราการสร้างเนี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในการสำเร็จนะหากล้มเหลวก็จะได้ชิ้นส่วนพวกนี้กลับคืนมาสามชิ้นนะครับผมแล้วก็สำหรับการันตีสร้างร้อยครั้งเอ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือการสร้าง สิบห้า ครั้งนะครับก็อันนี้ต้องมาดูกันนะครับว่า global จะเหมือนมากน้อยแค่ไหนกับเกาหลีนะครับ อ่ะต่อไปเรามาดูในหัวข้อที่สามนะครับว่าเพิ่ม เอ็น พี ซี รักษาคืออะไรนะครับ เอ็น พี ซี รักษานะครับอันนี้แปลมาจากอ้างอิงมาจาก patch เกาหลีนะครับผม ซึ่ง เอ็น พี ซี ผู้รักษาเนี่ยก็คือจะสามารถฟื้นฟูสุขภาพและพลังจิต พลังจิตนี่ก็คือน่าจะเป็นมานานะครับผม ผ่านทาง เอ็น พี ซี ที่ตั้งอยู่ในเมืองและป้อมปราการแห่ง dungeon นะยิ่งใหญ่ก็น่าจะมี อยู่ในอ่าดัน Epic Dungeon ด้วยนะครับผม โดยค่าฟื้นฟูต่อการใช้งานก็คือ หนึ่งร้อย เพชรนะครับผมก็คือจะฟื้นฟู อ่าเลือดและมานาให้คุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า โอเคฮะก็จะเหลือในหัวข้อสุดท้ายนะครับผมก็คือสัตว์ขี่นะครับผมสัตว์ขี่ตอนนี้ถ้าที่ผมเดาก็น่าจะเหลือแค่ห้าตัวนี้หรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับผมว่าจะเข้าไหมนะครับก็จะมีน้องตัวนี้นะฮะที่เป็นสีม่วงนะครับผมแล้วก็มีน้องเต่านะครับเป็นสีม่วงอีกตัวหนึ่ง แล้วก็จะเป็นนี้จะเป็นระดับสีทองนะครับผมแล้วก็มีน้องเต่าสีทอง แล้วก็จะเป็น ตัวนี้ตัวสุดท้ายหรือเปล่านะฮะถ้าจำไม่ผิดก็คือเราก็น่าจะสัตว์แดงเราก็น่าจะเท่ากับ global เอ้ยน่าจะเท่ากับเกาหลีแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับว่าจะมาตามนี้หรือเปล่านะฮะส่วนก็จะมีเพิ่มเอฟเฟกต์การครอบครองเข้ามาด้วยนะครับผมของสีแดงก็จะลดความเสียหาย สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพิ่มความต้านทานจากทักษะ ห้าเปอร์เซ็นต์ และลดความเสียหายในเอฟเฟกต์กระตุ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สีทองก็จะเพิ่มอ่าอัตราเพิ่มความเสียหายนะครับผมอัตราการลดความเสียหาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่อต้านต่อเอฟเฟกต์ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ ถ้าตัวที่สิบเจ็ดก็จะได้แม่นห้าป้องกันห้านะครับ ส่วนสีม่วงก็จะได้นะค่าความเสียหาย critical บวกห้านะครับผมการลดความเสียหาย critical บวกห้า อ่า damage พื้นฐานสี่แล้วก็ลด damage อีกสี่นะครับ อ่าก็ <coughs> น่าจะประมาณนี้นะครับผมกับอัปเดตของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่จะเข้านะครับผมก็ปิดปรับปรุงเซิร์ฟตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง แปดโมงครึ่งนะครับผมเป็นเวลาประเทศไทยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับอัปเดตรอบนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันว่าจะมีอัปเดตที่ติดพ่วงมากับอ่า Epic Dungeon สองเนี่ย <coughs> มากน้อยแค่ไหนนะฮะและที่สงสัยก็คือ Epic Dungeon หนึ่งเนี่ย จะเอากลับมาหรือจะเอาไม่ใช่สิจะเอาเข้ามาทีหลังหรือเปล่าหรือว่าจะติดพ่วงเข้ามาทีเดียวเลยสองอันแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมาทีเดียวสองอันน่าจะมาทีหลังนะครับผม โอเคนะครับผมยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปกันได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง JohnnyBoyTV ด้วยนะฮะหรือจะฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับได้ดู patch กันนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยววันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าหรือในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ